ไปต่อกันที่โคราชกันแน่ครับ เพิ่นก็ได้มีการจัดงานซีฟู้ดภาคใต้ at โคราชนะครับ พร้อมกับการยกสุดยอดอาหารทะเลจากภาคใต้นะครับ ทะเลอันดามันและก็อ่าวไทย มาที่โคราชกว่า 50 ร้านกันเลยครับ ที่ลานกิจกรรมชั้น 1 เซ็นทรัลพลาซาโคราช อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เพิ่นจัดโครงการส่งเสริมตลาดสินค้าอัตลักษณ์ และก็เพิ่มขีดความสามารถนะครับทางการค้าเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากภาคใต้นะครับ ในงานซีฟู้ดภาคใต้ at โคราช Southern Seafood at โคราชนะครับ โดยมีนายผกาเน่ ขออภัยครับ ผกายเน่ เล่งอี้นะครับ เพิ่นเป็นผู้ซอยปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงานในเทื่อนี้นะฮะ นะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเปิดช่องทางนะครับในการเปิดตลาดนะครับให้กับผู้ประกอบการ พร้อมทั้งเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนของภาคใต้ ฝั่งอ่าวไทย และก็ฝั่งอันดามันนะครับ เพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยว เพิ่มความสามารถในการแข่งขันนะครับ ยกระดับรายได้ของผู้ผลิตสินค้าชุมชน กระตุ้นเศรษฐกิจในภูมิภาค ตลอดจนเพื่อประชาสัมพันธ์นะครับอาหารทะเลและก็ผลิตภัณฑ์เด่นจาก 13 ภาค 13 จังหวัดภาคใต้อ่าวไทย และก็ทะเลอันดามันนะครับ ให้เป็นที่รู้จักกับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น โดยภายในงานนะครับเพิ่นก็ได้มีการยกเอาอาหารทะเลสดๆนะครับจากภาคใต้มาให้ชาวโคราชได้เลือกชิมช็อปชมนะครับผมอย่างจุใจกันเลยนะฮะ และก็มีการพบสินค้ามากมาย หลากหลายนะครับบ่ว่าสิเป็นสินค้าอาหารทางทะเล อาหารทะเลแปรรูปนะครับ และก็สินค้าผลิตภัณฑ์เด่นจาก 11 จังหวัดภาคใต้ประกอบไปด้วย จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดภูเก็ต สงขลา ระนอง ชุมพร นครศรีธรรมราช พัทลุง กระบี่ ตรัง พังงา และสตูลนะครับ ขนทัพกันมากกว่า 50 ร้านนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมให้ร่วมลุ้นรางวัลอีกเยอะแยะมากมาย พร้อมทั้งชมช็อปชิมอย่างสุดคุ้มกันเลย ต้องบอกว่างานนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เพิ่นกะสิจัดมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเด้ โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพิ่นก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการจัดงานในเทื่อนี้สิซอยเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการ เกษตรกร วิสาหกิจชุมชนของคนภาคใต้นะครับ ฝั่งอ่าวไทยและก็ฝั่งอันดามัน รวมไปถึงเป็นการสร้างช่องทางทางการตลาดนะครับ ด้วยการประชาสัมพันธ์อาหารทะเลและผลิตภัณฑ์เด่นจากกลุ่มภาคใต้อ่าวไทยและก็อันดามัน ให้เป็นที่รู้จักสู่สากลนั่นเองนะฮะ โอ้โห ปลากรอบเป็นตาแซ่บแฮงเด้
ค่ะ นะคะ ช่วงนี้หลายจังหวัดก็จะมีการจัดงานแบบนี้ แล้วก็จะมีถนนสายอาหารให้ไปเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ